สวัสดีครับ วันนี้ผมผิดแผนเกี่ยวกับการเก็บหัวทองอัพแม่ทัพนิดหน่อยนะครับ ก็เลยจะมาอัพโจรทองในวันนี้ ส่วนมันผิดแผนอะไรยังไงรายละเอียดเดี๋ยวตามไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ปุ่มกดติดตามมันอยู่ข้างๆรูปนะครับ ผมรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ มันไม่ได้เสียตังค์หรือเสียอะไรนะครับ สละเวลานิดนึงนะ กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเพื่อนๆที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ด้วยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะ ถ้าหากว่าพวกคุณไม่ช่วยกดนะครับ ช่องเขาอาจจะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ โอเคครับ ก็อันดับแรกนะ หัวทองตอนนี้นะครับ ผมมีอยู่ 395 หัวนะ โดยที่ถ้าใช้ skill นะครับ โดยปกตินะ 5 5 5 1 เนี่ย มันจะใช้ 380 หัวทองนะครับ แล้ว skill สุดท้ายเนี่ย มันจะต้องใช้อีก 310 หัวทองนะ โดยที่ผมอัพค่าได้แล้วก็คือ 5551 ใช่ไหม แต่ประเด็นคือว่า skill ที่เราต้องการให้เลเวล 5 เนี่ยคือ skill สุดท้ายนะครับ มันก็เลยต้องวัดดวงนะฮะ แต่ผมคิดว่าผมจะเอา skill แรกก่อนให้เต็มก่อน แล้วก็ ค่อยมาอัพ ปลดล็อกนะทั้ง 4 อัน แล้วก็หวังให้มันจะลง skill สุดท้ายให้หมดนะครับ โดยผมต้องบอกก่อนว่าตัวปัจจุบันที่ผมใช้คือวิลเลียมนะฮะ ซึ่ง วิลเลียมผม 54 นะครับ 5411 เนาะ 5411 นะครับ ตอนนี้วิลเลียมผมก็ยังใช้วิลเลียมอยู่ตอนนี้ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวโจรอ่ะ มันน่าจะดีกว่าแหละ ถึงผมจะไม่ติดตรงเนี้ย แต่ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าแหละ แผนนะครับ ถ้าคลิปเก่าๆที่คุณ ได้ดูกันนะ ผมจะบอกว่าผมจะเก็บให้ครบ 690 หัวนะ ซึ่งจะเก็บครบเนี่ย คิดว่าระยะเวลาเนี่ยอีกประมาณ 1 เดือนครึ่งนะครับ จะเก็บครบ 690 หัว วันนั้น ผมถึงจะมาอัพโจรทอง เนื่องจากว่า ผมกะเวลาว่าเดี๋ยวม้าใหม่มันน่าจะมา โอเค เรามาดูที่นี้ผมพอดีว่าผมมาลองเล่นไอ้แชท AI นะครับ แชทที่เป็น AI อ่ะ คนคงรู้จักกันแหละ ผมก็ลองถามเขาไปนะว่า Commander ใหม่มันจะออกทุกประมาณระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดนเขาก็ตอบไม่ได้เนาะ ผมก็ให้ estimate มาจากในอดีตนะ เขาก็บอกว่าประมาณ 2-3 เดือน 2-3 เดือนนะ จะออกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้บัญชาการใหม่นะครับ ทีนี้เอ้ยมันจริงว่าผม ก็จะไปทำยังไงดีนะครับ ผมก็เลย มาอาศัยช่องใหญ่นะ ช่องอันนี้คือช่องฝรั่งนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ใหญ่มากนะครับ ยอดซับ 200,000 ละตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทำยังไงอะผมถึงจะรู้นะครับ ก็ง่ายๆเลย เพราะว่าเขามีคนนี้เขาทำผู้บัญชาการทุกตัวนะ ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อน หน้าจอนิดนึงนะครับ มันจะได้ดูง่ายเนาะ ง่ายๆเลยตัวล่าสุดของเรานะครับเป็นไอตัวที่ อะไรนะวิศวกรรมเนาะกับตัวสายประคองนะครับ เดี๋ยวผมจะ เลื่อนไปให้ดูนะสำหรับสายนี่นะฮะนี่สายที่เป็นสายวิศวกรรมกับสายประคองนะครับอันนี้เขาอัพมาเต็มแล้วผมก็เลยเลื่อนมาดูว่าเฮ้ยเขาได้ตัวมาประมาณเดือนไหนนะฮะ ปรากฏว่า <coughs> ขออภัยนะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ2เดือนที่แล้วนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมก็ไปเช็คต่อนะจากตรงนี้ใช่ไหม2เดือนนะครับ ผมก็ จำได้ว่าซากอนนะมันมา ก่อนหน้านั้นนะครับผมก็เลยไปดูว่าซากอนอ่ะมันมาเมื่อไหร่นะครับนี่เริ่มเป็นของซากอนละ นะฮะ ก็เราไปดูก่อนว่า เขาเริ่มเมื่อไหร่coming soon เนี่ยเดือน5นะครับ อันนี้คือเขาได้ตัวมาแล้วนะฮะผมก็จะกะประมาณว่า5เดือนที่แล้วนะ ไม่มั่นใจนะน่าจะปลายเดือนพฤศจิกานะครับธันวาพฤศจิกาใช่ไหมไม่เป็นไรมันประมาณ 2-3 เดือนนะผมไล่ๆดูละ จากหน้า ผู้บัญชาการที่เขาทำรีวิวไว้นะครับเพราะว่าคนนี้เวลาแม่ทัพอะไรมาเขามักจะมีเอาง่ายๆว่าเขามีเกือบทุกตัวนะครับ มีเกือบทุกตัวเลยคนนี้โหดมากนะครับ ตัวต่อไปเนาะอย่างที่ Official เขาออกมานะครับจะเป็นขงเบ้งเนี่ยสายธนูนะครับอีกตัวนึงจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะ ก็ประมาณนั้นและตอนนี้มันยังไม่ออกมาหมายความว่าอะไรครับ มันออกมาแล้วแล้วไปอีก 2-3 เดือนถูกไหมครับ เขาออกมาแล้วเขาน่าจะออกมากลางเดือนหน้าเนาะไม่แน่ใจนะครับอาจจะมากลางเดือนพฤษภา เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ไม่น่ารอละผมไม่น่ารอละถ้าตีเป็นเดือนนี่อีกประมาณ 4-5 เดือนนะกว่าม้าใหม่จะมานะ4-5 เดือนซึ่งผมคิดว่าผมจะไม่รอแล้วนะ ผมก็เลย กลับมาที่เกมนะครับผมก็เลยจะมาอัพใช้เลยนะวันนี้ ก็ผิดแผนไปนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ อัพมาใช้เลยแล้วกันนะครับ ถึงม้าใหม่ออกมาไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไงนะแต่มันนานมากเลยนะครับ ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวผมอัพเลยนะฮะไม่จะได้ไม่ลังเลนะครับมันลังเล มันลังเลเนาะเพราะหัวทองมันหายากนะครับ เราไม่รู้ด้วยไงว่าหลังจากธนูแล้วเป็นม้าจริงหรือเปล่านะครับอาจจะไม่ใช่ม้าอีกเราก็รอฟรีไงครับ แต่ผมเก็บอีกเดือนครึ่งใช่ไหมหมายความว่า ผู้บัญชาการที่เป็นธนูออกมาอีกเดือนนึงอาจจะผมอาจจะตัดแล้วนะครับตัวนี้แล้วอีก2เดือนม้าอาจจะมาอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไปเลยดีกว่าเนาะ นะครับ โอเคครับก็ skill แรกเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวปลด ล็อกนะครับโดยคาดหวังว่ามันจะลงสีให้ผมนะครับ ก็ ไปเลยเนาะ เหลือสุดท้ายนะครับ โอเค ตอนนี้ก็5524นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะมันจะขาดถ้าอันนี้มาลงนี้ก็จะเป็น55115เนาะ อย่างที่ผมบอกมันขาดเนาะอันนี้ก็ได้ 80% นะครับ เดี๋ยวผมไปใช้ดูก่อนแล้วกันนะมันขาด เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆนะอีก3ถ้าขาดตรงนี้ก็290หัวนะครับคาดว่าอีกเดือนครึ่งน่าจะตันละ โอเคไม่รู้ว่าผมตัดสินใจถูกตัดสินใจผิดนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปลองใช้เลยแล้วกันนะครับ ผมก็เปลี่ยนทีมเรียบร้อยแล้วนะครับจากวิลเลียมเนาะ5411เป็น ตัวโจรเนาะ5524นะครับโห นะแต่เราก็ลุ้นอยู่นะก็ถือว่าดีนะครับให้ผม4นะครับถ้าไปลง skill ที่3ล้วนๆนี่ เขินเลยนะโอเค นะครับโดนตีลงมาเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมไม่รู้ว่าจะดีขึ้นยังไงนะ แต่เดี๋ยวผมอัด test ด้วยแล้วกันนะครับเบื้องต้นเนาะผมก็ test ดูนะว่ามันจะยังไงนะเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับเมื่อกี้วิลเลียมนะครับประมาณ793นะครับอันนี้74แล้วนะน่าจะจบที่743นะครับ743 743นะครับเมื่อกี้793นะที่วิลเลียม ก็ต่างกัน 50,000 ถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ ทีมผมน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับหวังว่าน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามีคน ชอบทุบผมนะทุบผมตอนเช้าอยู่นะครับรัวนี่ก็คือคนนี้นะเจ้าใหม่นะครับกับคนนี้2คนนี้ ชอบทุบผมคนนี้ V18 นะครับ อันนี้ผมตีเขาได้นะเขาก็ตีผมได้นะ เซิร์ฟผมมี V18 อยู่3คนเนาะแต่โหดมีอยู่2คนก็คือคนนี้นะครับกับคนนี้คนนี้นะฮะไม่ใช่ตัวเองนะ เห็นว่าเห็นไหม โอ้เต็มแบบ ยัดยัดยัดเลยนะครับ คนนี้ก็ของแน่นหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเหมือนมารีวิวของตัวเองเลยนะครับ ก็ สิ่งที่เราวางแผนไว้มันอาจจะ ไม่เป็นตามแผนนะครับ ก็อย่างเช่นที่คลิปก่อนหน้านะ ผมทำ อัปเกรดชุดใช่ไหมผมจะทำอาวุธเดี๋ยวไม่ทำ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ ตามสถานการณ์เนาะมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับสำหรับเกมนี้เนาะผมก็ยังเคยพลาดเอาหัวทองไป ใส่ไตยนุชก่อนที่จะมาทำโจรทองนะครับ โดยคาดหวังว่า 5511 มันจะใช้งานได้ ปรากฏว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ ก็สำหรับโจรทองคิดว่าโอเคอยู่นะ test ผล test เมื่อกี้นะดีกว่าเดิมนะครับก็แต่เก็บหัวทองไปเรื่อยๆนะทำจนกว่าจะตันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะ ก็ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหม แต่ยังไงรบกวนนะครับ ฝาก กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นอะไรก็หากใครมีอะไรเสนอแนะนะคอนเทนต์อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เม้นลงด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนเกมใหม่นะ ผมต้องบอกก่อนคอค่ายเดียวกันนะของรีลิสเหมือนกันนะ Call of Dragon นะใช่หรือเปล่า อ่านชื่อผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือผมคงไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีนะ ผมจะพูดไงเกมนี้มันก็กินเวลาชีวิตมากพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาไปเล่นเกมอื่นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ แต่คาดว่า ยูทูบเบอร์คน content creator คนอื่นเขาทำเยอะมากเลยนะ เกี่ยวกับเกมนั้นนะเพราะมันเป็นเกมใหม่เนาะ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ